วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็เจอกันใหม่เนาะพรุ่งนี้ ก็ก่อนอื่นครับขอบคุณทุกๆคนก่อนครับว่า เออมาร่วมสนุกทริปนี้กันก็ดีใจครับ แล้วก็ เต็มที่ครับดีใจที่ทุกคนเต็มที่ไปกับทริปนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณพี่พี่ไกด์ด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทูแฟนเชียครับที่จัดทริปดีๆอย่างนี้ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะพี่เหรอ ตาย
ตื่นยัง
ตายแล้วเพิ่งตื่นเลย เมื่อกี้หลับมา ก็นี่นี่เป็นเรียกได้ว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งทริปฮะที่ พวกเราแต่ละคนสิบคนไม่ได้มาไม่น่าจะได้มารวมกันบ่อยๆเพราะว่าแต่ละคนพอในช่วงเวลาปกติต่างคนก็จะต่างมีงาน ที่แบบนานๆทีพวกเราจะได้มาเจอกันซึ่ง ถือว่า เนี่ยเป็นทริปที่แบบพิเศษมากอีกหนึ่งทริปสำหรับผมเพราะว่าได้มาเจอพี่ๆน้องๆที่ คุยอะไรเหมือนๆกันชอบอะไรเหมือนๆกันอย่างเงี้ยฮะก็ แล้วบวกกับพวกคุณทุกๆคนด้วยมาช่วยสร้างสีสันให้ ให้เขาเรียกว่า ยังไงดีอะมันเหมือนเป็นวันหยุดของพวกเราด้วยอะเพราะแน่นอนว่าบางคนน่ะติดงานงานเยอะจนแทบไม่ได้หยุด นี่เหมือนนี่เป็นเหมือนวันหยุดของพวกเขาก็ขอบคุณทุกๆคนฮะที่มาร่วมสร้าง ความทรงจำดีๆด้วยกันกับพวกเราทั้งหมดสิบคนถ้ามี โอกาสดีๆคราวหน้าอย่างนี้อีกก็อยากจะ อยากจะได้มาเจอกันอีกครับไม่ร้องไห้ไม่เอา
อย่าร้องไห้นะ
ตอบถูกหลายคำถามแล้ว
พี่จะร้องไห้แล้วกระชา
ครับผมขอบคุณทุกๆคนมากฮะในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆไกด์ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนครับที่ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราทั้งสิบคนแล้วก็พี่ๆทุกๆคนฮะหวังว่าคราวหน้าพวกเราคงจะได้มาสนุกด้วยกัน ขอบคุณครับ
ปอ
ครบแล้วนะฮะ
เดี๋ยวน้องปอพูดเสร็จแล้วน้องหน่อยขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
หนึ่งบนบัตรนี้ขอ สมาชิกหนึ่งท่านมาพูดความรู้สึก
อ่า
ทริปนี้เป็นไงบ้าง
ขอสขอตัวแทนนะครับหน่อย หนึ่งท่านนะครับ ก็ขอบคุณครับ ผ่านเร็วมากสามวันแป๊บเดียวเองใช่ไหม อะไรนะ ยังไม่เต็มอิ่มเลยก็ จริงๆดีใจครับที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบ ได้มาร่วมกันมาสนุกกันครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทูเปเนเชีย ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้มาครั้งนี้ก็ดีใจแล้วก็ ที่สำคัญแฟนแฟนคลับทุกคนไม่ว่าจะแฟนคลับใครก็ตามก็รู้สึกว่า เราได้มา เขาเรียกว่าอะไรรวม รวมกันความเป็น เอ เอฟ มันก็ได้มารวมกันแฟนคลับได้มารู้จักกัน แล้วก็ได้มารู้จักศิลปินแต่ละคน ได้รู้จักผมก็ได้รู้จักกับโซ่ ได้รู้จักพี่คชามากขึ้น <laughs> จากทริปนี้ จริงก็ดีรู้สึกดีครับ ทั้งสองคนก็เป็นพี่ที่น่ารักผมเป็นพี่เนี่ย ใช่ ใช่ ดีใจแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ ที่พวกเราก็พยายามเต็มที่กับทุกคนพยายามสร้างสีสันพยายามลงไปก็ไปนั่งคุยกันไปไปคิดว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้เขาแบบสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้นิ่งๆไม่อยากให้สนุกอะไรไม่อยากให้ไม่สนุก ก็อาจจะมีไม่เต็มที่บ้างหลับแอบหลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขออภัย
ไม่แอบหลับหลับเลย
ครับ แต่ว่า ก็ที่ทำทั้งหมดก็อยากให้สนุกนะครับ ก็ ขอบคุณที่ ให้ความร่วมมือเวลาชวนเล่นนู่นเล่นนี่ก็เล่นกันนะครับ ดีใจไม่คิดว่าทุกคนจะตอบรับดีขนาดนี้ แล้วก็แฟนคลับทุกคนน่ารักมากจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะใครก็ตามที่อยู่บนรถคันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนคลับผม ขอบคุณแฟนคลับโซ่ขอบคุณแฟนคลับพี่คชาทุกคนนะครับ ดีใจที่ได้มีความทรงจำดีๆครั้งหนึ่งแหม รักทุกคนนะ ขอบคุณ นั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวเราตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ขอตัวแทน
แทนหนึ่งท่าน
แฟนคลับครับ ไม่ใช่ตัวแทนก็ได้ใครอยากพูด
ใครมีความในใจอยากพูดอะไรแทนเพื่อนๆนะ
กี่คนก็ได้ครับผม
นะครับครับพูดเก่งพูดเลยครับ
พี่ไหนก็ได้ พี่นี
เอาไหมครับ
ให้คุณพ่อโซ่พูด เขาบอกว่าให้คุณพ่อ
โอ้ มาเป็นน้องใหม่พูดไม่ได้ฟังดีกว่าเออ
ครับใครพูดไหมครับข้างหลังครับพูดไหมครับ
นี่โซ่นี่เลยเหมาะเหมาะสมที่สุดแล้ว
นี่เลยเหมาะที่สุด
เออ
นี่ พี่พี่พี่ก็น้องใหม่เหมือนกัน
อ๋อป้าบังออนครับได้ครับ ครับผม พูดไหมครับ พูดหลายคนก็ได้นะครับ อ่าพี่ตุ๊กครับ พูดหน่อยนะ พูดได้ อ่ะ ได้ครับได้ครับ
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ แล้วก็เป็นการเที่ยวที่ทำให้ได้รู้จักกับน้องๆ เอ เอฟ เพิ่มขึ้นหลายคน แล้วก็ได้รู้ว่าโดยธรรมชาติแล้วหลาย ๆ คนก็น่ารักในแบบของตัวเองนะคะ ดีใจค่ะ แล้วก็สนุกมากค่ะ
พูดหน่อยไหมครับ
ตัวแทนแต่ละบ้าน
พูดหน่อยไหมครับข้างหลังครับ
แฟนคลับพี่คชาไงลูก
พี่กระชาอยากฟังครับผม พูดหน่อยนะ
ก็ดีใจนะคะที่ข้างหลังก็ไม่ถึงด้วยเพิ่งรู้ ไม่งั้นจะร้องเพลงตั้งแต่แรก <laughs> ก็ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ก็ สนุกมากๆนะคะ แล้วก็เป็นความน่ารักของน้องๆ เอ เอฟ ทุกคน ที่จริงก็คือดู เอ เอฟ มาตั้งแต่รุ่นแรกๆเนาะดูมาตลอดเลย แล้วก็รักเด็กๆทุกคนมากๆนะคะ คือเพื่อเป็นครอบครัว เอ เอฟ เนี่ยเราก็รักหมดนะคะ มาก็ ตอนนี้ก็รู้สึกยิ่งมาก็ยิ่งรู้สึกดีนะคะ รู้ว่าความรักของพี่น้อง เอ เอฟ เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เจอกันทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งนะคะ รวมถึงแฟนคลับทุกคนก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ ก็สนุกค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณปอ แล้วก็ขอบคุณโต้ด้วย
ครับผม พูดไหมครับ พูดไหมครับ ขอบคุณครับ
ตายแล้วตายตายตาย ในฐานะตัวแทนของแฟนคลับโซ่นะคะ ก็ขอขอบคุณ น้อง หน่อยน้องเต๋า พนักงานขับรถ พี่ผู้หญิงอีกคนนึงแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของน้องปอ แฟนคลับน้องคชา แล้วก็ทำให้พี่มีลูกชายเพิ่มขึ้นอีกสองคน น้องปอแล้วก็น้องคชาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะปอ
อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรดี เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆจากทุกคนนะครับ จากแฟนๆคลับทุกๆคนที่มอบให้พี่ พี่หน่อยกับพี่เต๋าครับนะครับผมเดี๋ยวให้โซ่เป็นตัวแทนแล้วกัน
เอาแล้วแต่ตอนต่อกันได้
ไม่ได้ไม่ใช่
เสียงปรบมือให้พี่เต๋ากับพี่หน่อยหน่อยครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรวมกันแล้วก็ ก็ organize เขาจะจัดน้องโจ้บอกเดี๋ยวไปรวมกันแล้วก็แบ่ง แบ่งเท่ากันนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วเนาะมันจะถึงแล้วเนาะก็ ขอให้ ร้องเพลงร่วมกันนะเป็นเพลงสุดท้ายก่อนเราจะจากกันวันนี้นะคะคำสัญญาเนาะอ่ะ
ยา ฝากประทับตึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่โยโยโย มืออำลาสัญญากันไว้อย่างไร ได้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 สัญญา ลองด้วยกันสิครับ อ่ะ
นั้นฟังตรึงจากไปแล้วครั้งหนึ่ง จึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะโทษทีเมื่อกี้มีเห็นบอกว่าแจ้งว่ามีสมาชิกจะลงก่อนหนึ่งท่านเหรอคะ แยกกระเป๋าเลยใช่ไหมคะเตรียมตัวเลยค่ะ เนาะก็ ขอให้เจอกันทางหน้าจริงๆสมาชิกบนรถนะ
ทันทันหมอชิดเหรอ โอเค
อ่า อ่าสมาชิกบนรถนะ เจอกันข้างนอกก็ทักทายกันเองได้ทักทายน้องหน่อยน้องน้องเต่าได้นะคะนะคะ เผื่อพี่นีไปเจอพี่ด้านหลังจะเจอกันก็ทักทายกันนะเป็นเพื่อนกันเรามีเพื่อนเพิ่มใหม่นะคะหน่อยเชื่อว่าการที่ครั้งหนึ่ง เราได้มารวมตัวกันนะจากสถานที่ต่างๆหลายจังหวัดเลยหลายที่เลยถือว่าทำบุญมาร่วมกันนะคะ เป็นทางปลอดภัยนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวก่อนลงรถรบกวนเช็ค สิ่งของสัมภาระนะคะบนด้านบนที่วางไว้บนเหนือศีรษะนะคะแล้วก็ บนเบาะหรือว่าใต้ใต้เบาะดูดีๆกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือนะว่าระวังทำหล่น โทรศัพท์มือถืออย่าทำหล่นบนรถนะคะ